สวัสดีครับผมแมวมนสำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาที่ปราสาทตาควายเลยนะครับพอเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ ทางขึ้นลงนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังเราตรงนี้ ถ้าใดที่มาแล้วก็ลองมาแวะเวียนมาดูมาชมกันเอาว่าที่นี่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ปกปักรักษาพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่กับพี่น้องชาวไทยตลอดไปนะครับรวมถึงวันนี้ก็มีโอกาสได้มาให้กำลังใจ พี่ทหารนะครับเหมือนเดิมครับ GDNO นะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับพูดคุยกับพี่ๆทหารเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้พี่ทหารได้ อยู่ในพื้นที่ตรงนี้รักษาตรงนี้ ตลอดไปนะครับ ผมก็ถ้าได้มาแล้วอย่าลืมนะครับช่วงนี้เป็นในช่วงการ เข้าพรรษาใครอยากจะมากราบไหว้ขอพรนะครับ ก็มากราบได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูอีกชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นก้อนหินซึ่ง วางเทินไม่รู้ว่าวางหรือเป็นโดยธรรมชาตินะครับ เทินกันนะครับ ผมแล้วก็มีรากต้นไม้นะครับขั้นกลางตรงนั้นนะครับ เท่าที่เห็นนะฮะ ถัดลงมาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเจดีย์ นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของ พระพุทธรูปนะครับ ผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ผมสวยงามจริงๆแม่บน ท่านใดที่มาเนี่ย หลงไหลเลยนะครับ ธรรมชาติ นะครับ ความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์ให้กับพี่น้องที่จะมาเที่ยวชมแน่นอน ถือว่าขอเชิญชวนแม่อโอนนะครับ ชาว พี่น้อง คนไทยนะครับ ผมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นในช่วงของการ เข้าพรรษานะครับ บางคนก็อาจจะหยุด 10 วัน 5 วัน 3 วัน 4 วันก็แล้วแต่นะครับ กลับบ้านมาก็แวะมาเที่ยวชม นะครับ ที่ปราสาทตาควายนะครับ เมื่อกี้มาก็ได้พบเจอพบเห็นกับ รองแม่ทัพนะครับ ภาคที่2นะครับ ผมก็ได้เจอท่านอยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเพราะว่าท่านมีภารกิจนะครับที่จะต้อง ไปต่อนะครับ ผมสุดท้ายนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมมาดูมาชมกันนะครับ